พบกันอีกแล้วนะครับนักเรียนเอานักเรียนหรือเด็กๆดี
เด็ก
นักเรียนที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม
อ้าวเข้ามา พบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน คาบก่อนปั้นอะไรมาแล้ว
ปลาช่อน
ปลาช่อน คาบนี้ลดเวลาเรียนก็จะ ปั้นปลาเหมือนเดิม
ปลาดุก
แต่ไม่ใช่ปลาช่อนแล้วเป็นปลาเหมือนกันลด รายละเอียดลงก็คือไม่มีอะไร
เกล็ด
ไม่มีเกล็ด นะปลาชนิดนี้อยู่ใน
น้ำ
น้ำ จืดหรือน้ำเค็ม
น้ำจืด
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม น้ำจืดห้วยหนองคลองบึง
อยู่ในน้ำ
นะ แต่บางทีมันก็อยู่ใน น้ำเค็ม เพราะ ใส่น้ำปลาเยอะ
อ๋อเขาเข้าใจแล้วครับ
ใส่เกลือเยอะ
ต้มยำครับ
เพราะว่าอะไร เวลาต้มยำทำแกง ใส่เกลือเยอะใส่น้ำปลาเยอะเกินไปมันก็ไปอยู่ในน้ำเค็มได้เหมือนกัน ใช่ไหม
แต่มันว่าย
อยู่แบบไม่มีชีวิตนะ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่คนนิยมบริโภคไหม
นิยม
ปลาที่ว่านี้ก็คือปลา ดุกนะก็จะมีรายละเอียดแตกต่างจากปลาช่อนหน่อยนึงตรงที่ไม่มีเกล็ดและก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วขนาดตัวมันเป็นยังไง
ใหญ่
ระหว่างปลาดุกกับปลาช่อน ลักษณะตัวมันจะเป็นยังไงความแตกต่างกัน ความยาวเป็นยังไง
ยาวกว่า
พอๆกันหรือว่า
ยาวกว่า
ยาวกว่าสั้นกว่ายังไง ใช่เหรอ
กว่า
เท่ากัน
แล้วครูว่ามันพอๆกันนะความยาว แต่ที่มันแตกต่างกันชัดเจนก็คือลำตัวลักษณะลำตัวมันเป็นยังไง
เรียบ
เรียบ
ปลาช่อนจะมีลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกหน่อยใช่ไหม คล้ายๆนะแต่ไม่ใช่ทรงกระบอกนะคล้ายๆแต่มันตัวแบนหน่อยนึงแต่ว่าปลาดุกตัวมันจะเป็นยังไงมากกว่า ใช่เหรอ มันจะแบนกว่าทำไมไม่สังเกตดู ปลาดุกอีก โดยเฉพาะช่วง ระหว่าง กลางตัวไปจนถึงหางแบนเลย นะฉะนั้นความแตกต่างที่ชัดเจนก็คือตัวมันจะแบนกว่าปลาช่อน นะปลาดุกตัวมันจะแบนกว่าแต่ว่าตรงท้องมันเป็นยังไง ถ้าตัวไหนมันกินเหยื่อกินอาหารเยอะๆท้องป่อง นะนี่คือตัวอย่าง เห็นไหม
บอกไม่สิ
และอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนระหว่างหัวปลาช่อนกับหัวปลาดุก ปลาดุกมันจะเป็นยังไง
แบน
แบนๆเลยฉะนั้นเราต้องตีให้แบนเลยนะหัวมันจะแบนนะและที่สำคัญ ปลาดุกเนี้ย ใครเคยโดนมันจิ้มมาแล้ว เป็นยังไง
เจ็บ
ปวด นอกจากเจ็บแล้วมีปวดเข้ามาด้วยใช่หรือเปล่า แสดงว่าปลาดุกมีพิษนะ แต่พิษมันจะไม่รุนแรงมาก นะ เงี้ยงมันอยู่ตรงคอเนี่ย นะถ้าจับไม่เป็นใครเคยจับปลาดุกจับไม่เป็น ไปตะปบไปตะครุบตรงหางมันเป็นยังไง หัวมันสะบัดทันทีโดยสัญชาตญาณลองดูนะ
โอ้คุณไม่ลองครับไม่
ไปลองดู ถ้าเราเห็นปลาดุกแล้วเราไปตะปบไปตะครุบไปจับมัน ระหว่างตัวมันเนี่ยโดยที่ไม่ได้ไปจับตรงหัวนะจับตัวเมื่อไหร่มันสะบัดทันทีหัวมันสะบัด มันสะบัดเพื่อที่จะป้องกันตัวและก็ทำร้าย ศัตรูที่มาทำมันก็คือเงี้ยงของมัน จิ้มเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยปวดต้องกินยาแก้ปวด นะปลาดุกครูก็เจอมาบ่อยตอนเป็นเด็ก ส่วนประกอบของมันอีกอย่างหนึ่ง ที่ชัดเจนนอกจากเงี้ยงแล้วเนี่ย เงี้ยงด้านข้างมันแล้วอะไรอีก
หนวด
หนวดมันเห็นหนวดมันไหม มาเริ่มต้นกันเลย กลิ้งอะไรขึ้นมาก่อน รูปทรงอะไร จัดการ กลิ้งจากส่วนกลางตัวไปหาหาง ให้มีขนาดเล็กกว่าหัว ก็จะได้ประมาณนี้ เอามือออกดูสิ ใช้มือปรับไป นี่คือขั้นตอนการกดหัวปลาดุกให้แบน ไม่ต้องแบนมากขนาดนั้น นั่นแหละ เอามือออกที่ทีนี้ เอาแบนอีกหน่อยนึงแบนอีกหน่อยนึง ไม่ได้ให้ตีจากหลังมาท้องให้ตีจากซ้ายและขวาฉะนั้นให้กลับอย่างเงี้ยให้พลิกลำตัวอย่างเงี้ย แล้วก็กดตั้งแต่คอมันลงไปหาหาง กดลงไปเลย แล้วก็ไปเน้นที่หางให้มันแบนๆ เน้นที่หางมันกดที่หางให้แบนอีก ดูนะ ของใครที่มีหางที่มีความยาวเกินไป สามารถตัดออกได้เพราะว่าตอนเรากดมันจะขยายความยาวออกไป แต่ในมือของครูก็จะ ใช้ได้พอดี ของนิจคุณพอดีแล้วนะ จากหัวมาหาง เราก็จะกด จาก โคนของหยดน้ำกดลงไปให้แบน จากสูงลงมาต่ำ เราก็จะได้เป็นใบพัดนะจากรูปทรงหยดน้ำมันก็จะ กลายเป็นใบพัด นี่ เราก็จะได้อย่างนี้ ดูนะนี่เราก็จะได้อย่างเงี้ย นี่ พอเราได้อย่างนี้ แล้วเราก็ เคาะที่โคน ก่อนที่เราจะเชื่อมแล้วก็เคาะเหมือนเดิมนี่ เคาะให้มันขยายออก นี่ เคาะตรงโคนหางมันให้ขยายออก และปรับด้านข้างหน่อยนึง ปรับด้านข้างหน่อยนึง เราก็จะได้ลักษณะของหาง เป็นใบพัด ต่อไปเราจะต่อหางเข้ากับลำตัวแล้วนะ วิธีการก็เหมือนเดิม ดูนะดูนะ จับตัวมันขึ้นมา แล้วเราก็เคาะกับพื้นเพื่อขยาย หน้าดิน หน้าหางมันให้มันมีความหนาของดินขึ้นมา พอเคาะแล้วมันก็จะเป็นลักษณะบานหน่อยนึง เพื่อที่ มันจะได้มีปริมาณดินเพื่อที่จะเชื่อม ทีนี้ เราก็จับหาง เชื่อม ยัดเข้าอีกทีนี้เราก็ ลูบดินเข้าหากัน จากโคนไปหาหางหรือจากหางมาหาโคนหางก็ได้ ขึ้นอยู่กับความหนาของดิน ฝั่งไหนมันหนากว่ากันเราก็ลูบฝั่งนั้นแหละไปหา ยิ่งฝั่งโน้นอีกหน่อยนึง โอเคเอามือออก เราก็จะได้ลักษณะเส้นประมาณนี้ทีนี้ กดทั้งหมดกดลงไปทั้งหมดเลย กดลงไปทั้งหมด กดอีก ทีนี้เราก็กดด้านใดด้านหนึ่งอาจจะด้านนี้ก็ได้ ให้สูงลงมาต่ำ ต้นขีดเฉียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ประมาณนั้นแหละ นี่ทำให้เกิดความลึก ไม่ต้องไปสุดมาก ประมาณนี้ พอได้แล้ว เอาแผงหลังมันเสียบลงไปในร่องที่เราขีดไว้
คันว่ามันต้องตัดหรือเปล่าให้มันยาว
ให้แนวเส้นเฉียงไปข้างหลัง ให้มันเฉียงไปข้างหลัง งานออกแรงๆเลยต้องกลัวมันช้ำปรับได้ เอาวางใส่ลงไป นั่นแหละ นั่นแหละ ออกไปเลย ปึ๊ดไปเลยนั่นแหละ แรงเดี๋ยวมันขรุขระ การขีดหางก็เหมือนเดิม ใช้เครื่องปั้น ตรงโคนหางก็ลักษณะเส้นโค้ง พอได้เส้นโค้งนี้ก็ขีดกึ่งกลาง กึ่งกลาง ก็จะได้หางวางไปเลย
นี่นะคะ
ลองวางดู
ยาว
ทีนี้เอามือออกทีนี้การวางอย่างนี้ก็คือ มันจะเยอะเกินไปเราจะวางตั้งแต่ กึ่งกลางลำตัวมันประมาณนี้ นี่กึ่งกลางลำตัวมัน มาใต้ท้องแล้วก็ตัดดินตรงนี้ออก
ของไอ้นิ่งเหมือนภาษาไฟฟ้าเลย
นี้ก็กดลงทั้งหมด กดลงทั้งหมดไปก่อน
โอ้ยยังเหมือนปลาดุก
กดเสร็จปุ๊บเราก็ลูบอย่างนี้
ไม่หันหลังก็หันบนด้วย
นะ
แม่งมองดิ
พอเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็ กด โดยที่ให้เหลือ เป็นเส้นไว้ตรงสันอย่างเงี้ย ใช้นิ้วเราช่วยอย่างเงี้ย ให้เหลือเป็นร่องเส้นเป็นสันไว้
อุ้ย อุ้ยอย่างน่ากลัวเลย
ที่แบบตัว
ใต้เหงือกของมัน มาต่อประมาณนี้ แล้วก็ต่อให้มันติดกัน ทำทั้งสองข้าง ตามันจะอยู่นี่ ประมาณนี้ กดลงไป ตาปลาดุกจะไม่ใหญ่ จะเล็กๆ พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็จะได้ตาปลาดุกอย่างนี้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำปากของปลาดุก กลิ้งเป็นเส้นออกมา ประมาณนั้นแหละ แล้วก็พับครึ่ง พับครึ่งเลย ทำให้ตัวมันเหมือนมีชีวิตแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็หักโค้ง สักโค้งหนึ่งก็ได้ เหมือนมันกำลังเคลื่อนไหว เห็นไหม ปรับตัวให้มันมีชีวิตมันกำลังดิ้นอยู่ นะ โอ้นะ จะเอาไปต้มยำทำแกง เย็นนี้ 3